สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนามนะครับเนื่องจากแอดมินได้ส่งรูปไปให้เขาดูนะครับประมาณ สี่สิบ รูปนะครับว่ากรุงเทพเนี่ยสะอาดนะครับว่าไม่มีขยะนะครับพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับกับประเด็นหัวข้อนี้นะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำความคิดเห็นที่หนึ่งกรุงเทพสะอาดเกินไปความคิดเห็นที่สอง thailand ดีกว่าเวียดนามในหลายๆด้านเราต้องพยายามให้ดีที่สุดโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมความคิดเห็นที่สามคนไทยมีอารยะมากเกินไปความคิดเห็นที่สี่ในเวียดนามมีกลุ่มผู้สูงอายุและเยาวชนส่วนหนึ่งที่ทิ้งขยะอย่างไม่ระมัดระวังความคิดเห็นที่ห้าฉันรักเวียดนามแต่เอาเข้าจริงเวียดนามไม่ได้ดีเท่าไทยแลนด์เรายังมีงานให้ทำอีกมากความคิดเห็นที่หกคนไทยรักสะอาดกว่าคนเวียดนามความคิดเห็นที่เจ็ดไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบกับคนไทยถ้าเวียดนามไม่มีสงครามเวียดนามจะทำได้ดีกว่าคนไทยอย่างแน่นอน <laughs> กูไม่ได้เปรียบเทียบโอ้เอาไม่ดูเฉยชวนมาท่องเที่ยวเฉยแหละแต่มาในแนวแบบสะอาดอะไรเงี้ยน่ามาท่องเที่ยวอะครับ <laughs> โอ้ไม่ได้เปรียบเทียบอะไรเลยเพื่อนเงี้ย <laughs> ความคิดเห็นที่แปดกรุงเทพสะอาดจังไทยแลนด์รวยกว่าเวียดนามความคิดเห็นที่เก้ามาตอบกลับความคิดเห็นที่แปดที่สำคัญ จี ดี พี ของไทยแลนด์สูงกว่าเวียดนามสองเท่าและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยแลนด์ยังแซงหน้าเวียดนามอีกด้วย <laughs> ไม่ใช่นะครับที่แอดมินขำนี่ไม่ไปถมถุยเขานะครับเขาเคยนำหน้าพวกเราหรอ <laughs> แอดมินไม่ทราบนะครับให้เพื่อนๆคอมเมนต์นะครับอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับเผื่อเขาอาจจะเคยแซงพวกเราในอดีตหรือเปล่าอันนี้แอดมินไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ความคิดเห็นที่สิบเรียกว่าเซอร์ไพรส์แต่ก็ยังไม่เท่ากับพวกเขาคืออะไรไม่เข้าใจ <laughs> ความคิดเห็นที่สิบเอ็ดคนไทยชอบสะอาดมีอารยะมากกว่าคนเวียดนามความคิดเห็นที่สิบสองเพื่อนชาวไทยที่ฉันรู้จักพวกเขารักสะอาดความคิดเห็นที่สิบสามไทยแลนด์นั้นเกิดด้วยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนอย่างอื่นไม่มีอะไรดีไปกว่าเวียดนามเรามีเทคโนโลยีวินกรุ๊ปที่เป็นเทคโนโลยีของพวกเราเองเวียดนามจะแซงหน้าไทยแลนด์ในไม่ช้า <laughs> แหม แหมแอดมินชอบความคิดเห็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ <laughs> ความคิดเห็นที่สิบสี่เวียดนามควรเรียนรู้ระบบของไทยแลนด์ความคิดเห็นที่สิบห้าพวกเขาได้เงินภาษีจากแหล่งโคมแดงที่มีอยู่เป็นจำนวนมากจึงจ้างพนักงานทำความสะอาดได้อย่างไร้ขีดจำกัด <laughs> มาแล้วครับความคิดเห็นที่เพื่อนๆรอคอยแอดมินก็รอความคิดเห็นแบบนี้ครับ <laughs> แหมนึกว่าวันนี้จะไม่มีซะแล้ว <laughs> ประยุทธ์ความคิดเห็นที่สิบหกคนไทยส่วนใหญ่มีนิสัยสุภาพสะอาดและมีจิตสำนึกสูงฉันอยากให้คนเวียดนามเหมือนคนไทยความคิดเห็นที่สิบเจ็ดมาตอบกลับความคิดเห็นที่สิบหกการดูถูกเพื่อนร่วมชาติเหมือนเป็นสิ่งเลวร้ายมันคืออะไรวะ <laughs> มันยังไม่ได้พูดอะไรเลยมันยังไม่ได้ว่าอะไร <laughs> โดนด่าด้วยอย่างนั้น <laughs> ความคิดเห็นที่สิบแปดมาตอบกลับความคิดเห็นที่สิบหกความจริงคือคนไทยชอบความรุนแรงหนังสือพิมพ์บางฉบับรายงานเรื่องเหตุทะเลาะวิวาทใน thailand เกิดขึ้นทุกวันคุณจะไม่พบสิ่งนี้ในเวียดนามคนเวียดนามส่วนใหญ่สุภาพอ่อนน้อมและเป็นมิตรที่สุดในโลก <laughs> โอ้โหมึงอ่านหนังสือพิมพ์ไทยก็ออกหรอวะ <laughs> เอาเป็นไปได้ก็เพื่อนๆเพราะว่ามีเพื่อนเหงียนนะครับมาเรียนนะครับอาจจะกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขามาเรียนนานแต่อันนี้ไม่รู้ว่าจริงเท็จนะครับ <laughs> เขาอาจจะแต่งขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้แอดมินแค่สงสัยนะครับ <laughs> แหมฟังมาตั้งนานแม่งไม่ได้มีสาระเหี้ยเลยเฮ้ยคำหยาบ <laughs> ความคิดเห็นที่สิบเก้าความสะอาดมีเพียงกรุงเทพ thailand ลงทุนมากเกินไปในเมืองหลวงส่วนเวียดนามเน้นพัฒนาทั้งประเทศ <laughs> โอ้โหกูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ <laughs> แม่แน่นอนจริงๆครับเพื่อนๆ <laughs> ความคิดเห็นที่ยี่สิบคนไทยมีอารยะ คนไทยไม่บีบแตร <laughs> คือว่าแหมแอดมินไปขุดระบอล่อเหงียนครับเพื่อนๆ <laughs> คือส่งคลิปรถติดไปประมาณสองนาทีนะครับเงียบกริบ <laughs> เลยได้คอมเมนต์แบบนี้มานะครับไม่ต้องสงสัย <laughs> ประยุทธ์คิดเห็นที่ยี่สิบเอ็ดสิ่งที่ควรค่าแก่การเรียนรู้คือวัฒนธรรมวิถีชีวิตของพวกเขาจราจรติดขัดเป็นเรื่องปกติไม่ลักขโมยคืออะไรวะคืออะไรครับเพื่อนๆไม่ลักขโมย <laughs> งงคืออะไรที่เวียดนามมีขโมยเหรอหรือยังไงครับอันนี้ไม่เข้าใจนะครับอาจจะแปลผิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ความคิดเห็นที่ยี่สิบสองห้องน้ำสะอาดน่านอน <laughs> มึงจะนอนในส้วมเลยเหรอโอ้โหอันนี้ก็สุดจริงปะโถความคิดเห็นที่ยี่สิบสามเมื่อไหร่จะมีรถไฟฟ้ายกระดับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินฉันแก่และกำลังจะตาย <laughs> อะไรจะขนาดนั้นเพื่อนๆแหม อันนี้มันก็เวอร์เกินไปเดี๋ยวก็สร้างเสร็จครับไม่นานหรอกครับแหมไอ้รถไฟฟ้านี่มันสร้างไม่กี่ปีหรอกครับแป๊บเดียวนั่นแหละครับ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบสี่ เวียดนามยังแพ้ไทยแลนด์อยู่หลายขุม ความคิดเห็นที่ ยี่สิบห้า มาตอบกลับความคิดเห็นที่ ยี่สิบสี่ การเอาชนะไทยแลนด์นั้นเป็นไปได้ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบหก เวียดนามจำเป็นต้องพยายามให้มากขึ้น เป็นเรื่องที่ยุติธรรมที่จะบอกว่าไทยแลนด์ได้รับการพัฒนาและก้าวหน้ากว่าเวียดนาม ความคิดเห็นที่ ยี่สิบเจ็ด แม้เวียดนามจะไม่เก่งเท่าไทยแลนด์ แต่ก็พัฒนาทัดเทียมไทยแลนด์ นอกจากนี้ราคาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวียดนามยังถูกที่สุดในโลก โอ้โหมันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย <laughs> งง โคตรงงเลยครับ มันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ เข้าใจครับ คอมเมนต์น่าจะออกอ่าวนิดหน่อยนะครับ โอ้โห งงมากเลย ไม่รู้จะชมหรือว่าจะด่านะครับ เพื่อนเหงียนเนี่ย เหมือนลิ้นกับฟันนะครับ ไม่รู้จะรักหรือจะเกลียดกันดีนะครับ <laughs> เพื่อนเหงียน ความคิดเห็นที่ ยี่สิบแปด มาตอบกลับความคิดเห็นที่ ยี่สิบเจ็ด คนเวียดนามกินเบียร์เก่งที่สุดในโลก โอ้โห โอ้โหขำให้มันสะใจให้โลกมันแตกเลยครับ แหม ไม่รู้เกี่ยวอะไรนะครับ แหม เอากินเบียร์ก็มาครับเพื่อนๆ ความคิดเห็นที่ ยี่สิบเก้า เวียดนามผ่านไทยแลนด์ไปแล้ว อีกสิบปีต่อจากนี้ เวียดนามเหมือนญี่ปุ่น โอ้โห แหม แอดมินชอบความคิดเห็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ แหมฟังแล้วมันชื่นใจ ประยุทธ์ ความคิดเห็นที่ สามสิบ คนไทยรวยขึ้น ชีวิตมั่นคงขึ้น เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมก็อำนวยเช่นกันก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวเวียดนาม ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆมีคอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินเข้ามาตอบให้นะครับ กินละไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองกูละเกียดจริงๆเลย เพลงที่กูแต่งเนี่ย